ผมได้ไปเทียบกับ Note 20 Ultra แบตลดพอๆกันเลย ซึ่งไอตัว Note 20 Ultra นี่ใช้ Exynos 990 เป็นตัวที่เก่ากว่านี้ ผมไปถ่ายอีเกียมา ถนนพวกเนี้ยจะเห็นชัดเลยว่าถนนเนี่ยเป็นถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีต ผมรู้สึกว่าไอ้ Note 20 Ultra เนี่ยมันอัปเดตมาค่อนข้างดีมาก ปกติเนี่ยเราซูมแข่งกันเนี่ย Note 20 Ultra สู้ S21 Ultra ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณดูแล้วกันว่าผมเนี่ยถ่ายแบบซูมไปดันมาซูมกลางคืนสวยเฉย
I wanna take you to a place not very far from here.
กลับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบการรีวิว Samsung Galaxy S21 Ultra นะฮะ <laughs> หลังจากใช้งานมาแรมเดือนนะครับ แล้วก็ซื้อมาใช้ใหม่เนื่องจากว่าผมมาใช้เครื่องหลักเป็น iPhone 12 Pro Max อยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะมีข้อที่แบบว่ากดดันคือกดดันยิ่งกว่ารัฐบาลนะเพราะว่าตอนนี้มันต้องใส่แมสแล้วมันใส่แมสเนี่ยมันจะสแกนอะไรยากมากสแกนหน้าก็ไม่ติดจะให้ไปใส่ Apple Watch ก็ไม่ใช่เรื่องนู่นนี่นั่นนะครับคือผมต้องการพกเครื่องเดียวแล้วคือจบเวลาไปสแกน 7-Eleven เนี่ยผมใช้ประจำหรือสแกนจ่ายตังค์เนี่ยมันจะต้องมาเปิดหน้ากากเปิดอะไรมันอันตรายอีกเนาะมือเราไม่รู้จับอะไรมาบางทีมันไม่สะดวกฉะนั้นไอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สะดวกในชีวิตประจำวันมากๆครับทั้งการสแกนเข้าแอปธนาคารอย่างเช่น KBank เข้าปุ๊บอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะให้สแกนลายนิ้วมือมันก็จะง่ายไงไอตัวนี้มันสแกนหน้าไม่ผ่านมันก็จะต้องอ่านพออ่านเสร็จปุ๊บมันก็จะค่อยเลื่อนไอตัว passcode ขึ้นมาให้พอมันนานๆเข้ามันก็รำคาญก็เลยมาใช้ S21 Ultra นะครับแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนนะก็คือใช้ไปคู่กันไอตัวนี้เอาไว้โอนเงินในจำนวนเยอะๆจากบริษัทเพราะว่าขี้เกียจจะย้ายบัญชีมาแล้วอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ต้องซื้อมาใช้ใหม่เพราะว่าไอ้เครื่องเดิมเนี่ยสีดำอะผมขายไปแล้วขายกินนะครับโควิดมันลำบากนะครับ เอาสเปคขึ้นมาก่อนว่ามันสเปคอะไรเผื่อทุกคนจะลืมกันแล้วนะครับก็หลักๆก็คือหน้าจอ 6.9 นิ้วนะครับเป็น Dynamic AMOLED 2X ซึ่งเป็นหน้าจอที่มี contrast ไม่เยอะที่สุดครับแต่หลายๆคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นตัวท็อปและก็โหดสุดๆแล้วในหน้าจอ AMOLED นะมีความสว่างที่สูงมากๆเอาไปใช้กลางแจ้งหรือไปวางบนคอนโซลรถเพื่อจะดูหนังเนี่ยผมไม่ตะขิดตะขวงเลยเปลี่ยนมาใช้หน้าจอแบบนี้ติ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนตัวเดิมที่ผมใช้คือมีความสุขมากขึ้นในการเสพคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็จอมันเป็นสัดส่วนแบบยาวเนาะเวลาใช้ดูหนังอะ Netflix อะไรมันก็สบายกว่าส่วนเคสผมใช้เนี่ยผมก็ซื้อเคสมาทั้ง2แบบครับแบบมีปากกาแบบนี้เห็นไหมมันจะมีปากกาอยู่ด้านข้างก็สามารถแงะงัดกัดเกาดึงออกมาได้นะครับหมั่นทำความสะอาดรางของปากกานิดนึงแล้วก็ยัดเข้าไปได้เหมือนเดิมเป็นอย่างนี้ ก็วัสดุเป็นยางนะครับเป็นยางอีกอันนึงเป็น Smart Clear View Cover with S Pen มันจะมี coating อยู่ซึ่งตัวนี้เป็นฝาพับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่มันจะเป็นฝาพับขึ้นมานะครับซึ่งก็ถ้าใส่ลุคทำงานมันก็จะดูดีหน่อยแต่เพื่อนผมด่าผมแก่ทุกคนเลยเพราะว่าผมใส่เคสฝาพับแต่มันก็ช่วยปกป้องหน้าจอดีเนาะจอเราไม่ต้องแบบมีรอยแบบสมมุติว่าเราไปนั่งกินโต๊ะอาหารกับเพื่อนหรือกับใครก็ตามคุยกันไปน้ำลายกระดงกระเด็นมาเนี่ยแล้วก็มีไอตัว cover เนี่ยปิดอยู่ก็ดีเหมือนกันแถมปากกามาเหมือนกันทั้ง2แบบอีกเหตุผลหนึ่งที่จะเป็นจะต้องใช้คือต้องใช้ปากกาครับซึ่งผมก็ใช้ Note 20 Ultra อยู่แล้วแต่ว่าด้วยรุ่นใหม่เนาะเราก็จะใช้รุ่นใหม่มากกว่านี่คือ Note 20 Ultra นะครับที่ใช้อยู่ก็เป็นเครื่องที่ซื้อมาเองเหมือนกันยังไม่ได้ขายเลยกะจะทำ VS ก่อนใครอยากดู VS ก็บอกมาได้นะตัวนี้ก็จะสะดวกมีปากกาด้านในแล้วก็ จอจะเป็นเหลี่ยม เวลาเสพคอนเทนต์มันจะไม่ลบมุมมันก็คือจะเป็นเหลี่ยมพอดีเป๊ะแบบนี้นี่ครับ มันก็จะเป็นเหลี่ยมเป๊ะๆแบบนี้ ซึ่งเวลาเสพคอนเทนต์มันก็จะไม่ลบมุมนะแล้วก็เป็น Infinity O ที่รูนค่อนข้างเล็กครับ จอเนี่ยมีสัดส่วนค่อนข้างเท่ากัน S เนี่ยก็จะเป็นเขาทำมาแบบโค้งๆแบบนี้อยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ เรื่องหน้าจอนี่ผ่านไปเลยนะครับ ประทับใจมากๆ แล้วก็เป็น Adaptive คือมันจะประหยัดพลังงาน แล้วก็จอ Dynamic 2X ตัวนี้นะครับ มีหลายๆ สื่อต่างประเทศเขาได้แง่แกะเกาไปทดลองว่าจอมันเนี่ยมันกินพลังงานต่ำกว่าจอเดิม แต่เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องการเคลมมันไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ เดี๋ยวจะมาพูดกันว่ามันประหยัดจริงหรือเปล่ากับ pad ปัจจุบันนี้นะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่มาใช้แล้วรู้สึกโอเคมากคือมันมีแอปโคลนได้ครับ คุณจะมี Line 1 Account แล้วก็ Line อีก1 Account ตรงนี้เอาไว้ใช้ในเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัว ติดต่อเรื่องส่วนตัวอีก Account หนึ่งติดต่อเรื่องงานอีก Account หนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีร้านค้าหลายๆร้าน หรือทำเพจ 2 เพจอย่างนี้นะครับก็สะดวกดีแล้วก็มี Secure Folder ที่สามารถยัด Line ได้อีก1 Account เป็น 3 Account ใน 1 เครื่อง ซึ่ง iPhone มันทำได้แค่เครื่องเดียวฉะนั้นเวลาผมไปไหนผมจะต้องพก 2 เครื่องตลอดเวลานะครับซึ่งถ้าให้เลือก 1 เครื่องในการเดินออกไปช้อปปิ้งห้างเนี่ยผมเลือก S21 Ultra แน่นอนเพราะว่ามันมี Line ทั้ง Line ครอบครัวเนาะทักหาว่าอีเมลอยู่ใสอันนี้ก็ทักได้นะครับหรือคุณจะทักโอนเงินบริษัทเข้าบัญชีตัวเองก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันได้แค่อันเดียวคือจบแค่นั้นนะครับ Facebook 2 บัญชีได้มีโคลนมีเหมือนกัน 2 บัญชีเห็นไหม Facebook 2 อัน Messenger เป็น 2 อัน จริง ๆ มันมีทั้ง 3 บัญชีคือในโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยก็จะมีสร้างได้อีก Account หนึ่งสรุปแล้วมันสร้างได้ 3 Account ซึ่งใช้งานตรงนี้ได้ลื่นไหลมาก ๆ แต่สิ่งหนึ่งที่หงุดหงิดก็คือว่าเวลาเราใช้ map อย่างเงี้ยผมอาจจะชอบเปิด map เว้ยแล้วก็ย่อเป็นจอเล็ก ๆ สมมุติเรานำทางไปคริสตัลเรานำทางไปคริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์นะครับที่ CDC เราจะไม่ทำเราจะไม่ไปอย่างนั้นนะเราดูหน่อยให้เพื่อนหนึ่งอันแล้วเราก็ถ่ายเฟซไปด้วยฮะมันกระตุกทันทีครับ มันเหมือนจะแบบมันจะไม่ค่อยลื่นนะยิ่งไปเล่นแบบพิมพ์ Messenger อีกเนี่ยกระตุกครับ มันก็จะไม่ค่อย smooth เนื่องจากว่ามันใช้งานทั้ง GPS อะไรพวกเนี้ยก็อยากให้ปรับปรุงเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วเวลาที่เราใช้ 5G เปิดตลอดแล้วเราใช้ 2 แอป อย่างเช่นเรานำทางไปด้วยแล้วเราใช้พวก Facebook Messenger ในการคุยว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหนแล้วกูใกล้จะถึงแล้วเราก็ดู map ไปด้วยเงี้ยเครื่องมันจะร้อนไวครับแล้วมันจะกระตุกครับอันนี้คือเสียทรงเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่นะฮะมันก็ร้อนอยู่ดีนะครับเครื่องนี้ส่วนใช้การ 2 หน้าจอหรือว่าดึงด้านข้างแบบนี้มาเพื่อใช้เครื่องคิดเลขด่วนๆเนี่ยฮะสมมติว่าดึงด้านข้างนี้มาปุ๊บเห็นไหมมันก็จะมีแอปเครื่องคิดเลขแอปอะไรที่ผมทำไว้เนี่ยก็คิดเครื่องคิดเลขได้ค่อนข้างดี ใช้ Pop up View Pop up พวกเนี้ยก็ทำได้ดี 2 หน้าจอพวกเนี้ยทำได้ดี แล้วก็ถ้าใครจะใช้เขียนใช้ไปต่อกับ Samsung DeX ต่อเข้าจอเนี่ย ผมว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่เป็น killing feature มาก ๆ นะครับ เพราะว่ามันทำได้หลายหน้าจอแบบเหมือนเราเปิดเบราว์เซอร์จริง ๆ เลย ใช้ DeX ใช้งานเอกสารเซ็นอะไรที่มันสำคัญสำคัญก็จบได้ในเครื่องเดียวครับ ที่สำคัญเป็น Type C ครับ จะต่อไมค์ต่อนู่นต่อนี่ได้หมดเลยนะครับ มันเป็น Type C แบบ 3.2 ทีนี้เรื่องแบตเตอรี่ความร้อนครับตอนที่รีวิวแรกๆเนี่ยเครื่องมันค่อนข้างจะแบตอึดมากครับแต่ตอนนี้ผมเปิด 5G ใช้ตลอดเนี่ยแบตมันค่อนข้างลดไวนี่คือให้มันเรียนรู้พฤติกรรมแล้วนะพฤติกรรมการใช้งานของเรา ซึ่งผมใช้เหมือนเดิมเลยผมจะไม่ค่อยเปิดการแจ้งเตือนบางแอปเท่านั้นอย่างเช่น LINE คนสำคัญที่เขาจะจ่ายตังเราในเร็วๆเนี่ยผมจะแจ้งเตือนให้มันดังมากๆครับแล้วก็พวกคอมเมนต์ Facebook อย่างเงี้ยผมตั้งแค่นี้ผมไม่ได้ตั้งทุกแอปที่มันเต้งตึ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 ้งเงี้ยผมว่ามันเปลืองแบตมาก ซึ่งผมใช้แบบเนี้ยผมก็ยังรู้เลยว่าแบตมันลดเร็วกว่าเดิมจากแรก ๆ ที่เราเคยรีวิว ซึ่งผมได้ไปเทียบกับ Note 20 Ultra แบตลดพอๆกันเลย ซึ่งไอตัว Note 20 Ultra นี่ใช้ Exynos 990 เป็นตัวที่เก่ากว่านี้แล้วไอตัวนี้ Exynos 2001 สถาปัตยกรรมการผลิต หรืออะไรต่างๆนานานี่ทำมาดีกว่า แต่ดันมีความร้อนที่มากกว่า Note 20 Ultra อีกนะ Note 20 Ultra เนี่ยผมเปิดเทียบดูหนังเป็นชั่วโมงดูปิกาจู 4-5 ตอนเท่าๆกันเครื่องร้อนกว่าประมาณ 1 องศา แล้วก็บริเวณการกระจายความร้อนเนี่ยมันก็จะร้อนเป็นหย่อมคือมันจะร้อนกว่านิดหน่อยครับแบบ 0.5 อย่างเงี้ยหรือบางทีช่วงบริเวณ CPU เนี่ยจะร้อนกว่าประมาณ 1 องศา ซึ่งในตัวเลขทางทฤษฎีมันอาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าแทนที่มันก็จะต้องดีกว่านะเพราะมันเป็นรุ่นใหม่กว่าดังนั้นเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันร้อนกว่า Note 20 Ultra ไปแล้ว ซึ่งไอ้ Note 20 Ultra เนี่ยแรกๆ ใช่เราใช้งานมันร้อนแต่ตอนนี้มันอัปเดตมาแบบเวอร์ชันที่แบบว่าโหดมากๆ ใครอยากดูรีวิว Note 20 Ultra อัปเดตแล้วบอกผมนะเดี๋ยวผมทำให้เพราะว่าผมไป test มากับอีตัว S21 Ultra เนี่ยทั้งถ่ายรูปเล่นเกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยความร้อนมันร้อนน้อยกว่าครับแล้วมันกินแบตพอๆกันเลยครับแต่ว่าถ้าใช้ในระยะยาวๆแบบยาวๆไปเลยนะอย่างเช่นใช้จนหมดเนี่ยไอตัว S21 Ultra เนี่ยจะนำอยู่ประมาณเหลือประมาณ 10% ไอตัวนี้แบตหมดไปแล้ว ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันมากๆครับตัวเนี้ยจากการอัปเดตมาแล้วอ่ะเหมือนกล้องมันจะใช้งานเบื้องหลังตลอดเวลาครับทำให้การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยไม่ยาวนานเท่าที่ควรครับไม่เหมือน patch ก่อนหน้านี้ที่แบตมันอึดมากตอนที่เรารีวิวไปรอบแรกฉะนั้นไอ้จุดนี้เราก็จะโดนว่าได้บ่อยมากว่าเฮ้ยพี่อคติเปล่าอวยแบรนด์นี้เปล่าจริงๆมันอยู่ที่ patch ที่เขาอัพมาด้วยบางทีมันมี bug มันมีอะไรพวกนี้ทำให้การใช้งานมันไม่ราบรื่นนะครับแต่ถ้าลาบก้อยก็จะอร่อยดีไม่ใช่ครับผมก็เล่นไปเรื่อยครับส่วน Note 20 Ultra ครับมันอัปเดตมาถึงจุด peak ของมันละเดี๋ยวผมจะกดซอฟต์แวร์โทรศัพท์ให้คนดูนะฮะว่ามันสถานะมันเวอร์ชันไหนนะฮะมันอยู่ในเวอร์ชัน11 One UI 3.1 นะครับเป็นเวอร์ชัน N986BXX S2DUF1 เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ทำออกมาได้ดีมาก เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องกล้อง S21 Ultra ด้วยนะครับ ซึ่งใครจะซื้ออาจจะต้องรอ patch อัปเดต คือทางซัมซุงเขาบอกมาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะหาทางอัปเดตให้ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องกลัว อัปเดตตลอดเวลา ตื่นมาก็อัปเดต นอนก็อัปเดตครับ อัปเดตเยอะมากครับ ที่สำคัญไอ้รุ่น A30s นี่ผมไม่คาดหวังว่าจะอัปเดตนะ อัปเดตตั้งแต่ Android 9 อ่ะ จนทุกวันนี้รอ Android 11 คุณคิดดู วิศวกรเขาเนี่ยขยันมากครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับแบรนด์นี้แล้วกัน ทีนี้ผมจะไม่พูดถึงการเล่นเกมนะ ซึ่งผมเล่นเกมเดียวคือ ROV กับ Call of Duty ซึ่งผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ ผมทำงานเยอะ ผมจะใช้ฟีเจอร์ในการทำงานมากกว่าที่การเล่นเกม ฉะนั้นการเล่นเกมเนี่ยก็เล่นได้แบบ 4-5 ตาติดๆ ตอนที่ผม test กับไอ้ตัว Note 20 Ultra ในห้อง 25 องศานะ ตัวแปรเท่ากัน เล่นได้ 60 ลื่นๆเลยครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นอัดจออะไรพวกนี้ก็ตัวแปรหนึ่งนะครับ แต่ผมเล่นแบบไม่อัดจอก็ถ้าเล่นเกมพวกนี้ผมว่าก็ สบายๆแต่ก็ไม่ได้สามารถจะสู้มือถือที่ CPU ที่มันเน้นเกมได้นะครับแต่ก็ดีแล้ว เรื่องลำโพงเป็นอย่างหนึ่งที่ผมชอบมันมากๆ มันอัปเดตมามันยิ่งดีขึ้นนะ พวกลำโพง A52 5G เหมือนกันแรกๆมันแห้งๆ อัพมามิติอะไรดีขึ้นเสียงดังดี ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนจาก iPhone 12 Pro Max คือผมไม่ได้มารีวิวว่าไอ้นี่มันดีกว่า แต่ผมจะรีวิวว่าผมมันใช้ไอ้ตัวเนี้ยแล้วผมประทับใจไอ้ตัวเนี้ยมันก็ดีเรื่องแอปพลิเคชันของมันที่ทรงประสิทธิภาพกว่าอย่างเช่นการตัดต่อเล่นอินสตาแกรมแล้วถ่าย story ชัดอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็จะกระตุกเวลาใส่ฟิลเตอร์อะไรก็ตาม มันก็เป็นข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ อย่างโอนตังค์ก็เยอะอะไรเนี่ยผมก็จะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับโอนจากบัญชีบริษัท แต่ตัวนี้ก็ทำได้นะครับความปลอดภัยมันสูงอยู่แล้วแต่ว่าผมขี้เกียจย้ายแค่นั้นเอง งานวิดีโออะไรนี่ก็เสถียรดีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับกล้องก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร แต่ตัวนี้ผมจะพูดถึงเรื่องกล้องให้ฟัง เรื่องกล้องเนี่ยตอนรอบแรกอ่ะคุณจำได้ไหมที่ผมรีวิว S21 Ultra ตัวนี้นะเทียบกับ Note 20 Ultra ปรากฏว่ากล้องมันดีกว่าทั้ง Ultra Wide ที่มี Auto Focus มาให้แล้วในงานวิดีโอก็ตาม หรือมีกันสั่นที่ดีกว่าเดิมทั้งงานวิดีโอทุกเลนส์เลย และที่ดีกว่านั้นคือ tele คูณ 3 และคูณ 10 ใช้งานจริงออกแบบมาค่อนข้างดีขอขอบคุณวิศวกรของ Samsung นะครับออกแบบ tele มาได้ค่อนข้างดีใช้ระยะจริงเห็นผลเลยไอ้ระยะคูณ 2 เนี่ยมันใช้เลนส์หลักเนี่ยคูณมันก็ได้อยู่แล้วเพราะว่า detail มันดีอยู่แล้วครับแต่คูณ3เนี่ยเป็นจังหวะรอยต่อทอเต็มผืนมากขึ้นที่มันจะไปถึงคูณ 10 เนี่ยมันเป็นระยะที่ใช้แล้วเนี่ยผมชอบมาก คือตอนผมใช้ iPhone 12 Pro Max เนี่ยตอนผมเล่นเจ็ตสกีอ่ะแล้วผมให้พี่ชายผมถ่ายตอนที่ผมแบบสาดโค้งอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันคูณได้ไม่เยอะครับคือถ่ายวิดีโออ่ะ iPhone มันคูณได้เท่าไหร่สมมติ 4K 30 เนี่ยมันซูมได้แค่ 7 มันซูมได้แค่ 7 ซึ่ง 7 เนี่ยมันก็แตกแล้วครับคุณผู้ชม นี่คือซูม 7 มันก็แตกแล้ว แล้วก็มันก็จะมีฝ้าๆมัวๆเนาะด้วยการ coat เลนส์ของมันมาเนี่ยใน gen iPhone 12 เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องชิ้นเลนส์ข้างหน้าเนี่ยที่ผมค่อนข้างจะหงุดหงิดเวลาไปถ่ายแสงไฟเนี่ยมันสะท้อนเข้าจังๆครับแล้วมันก็จะมี flare เยอะมากครับแต่ S21 Ultra ไม่เจอพวกนี้เพราะมันเป็น housing ครอบแล้วก็การ coat เลนส์มาค่อนข้างดีเพราะเอาไอ้ตัว S21 Ultra เนี่ยเวลาไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรเห็นคนแบบเรือหาหมึกหาปลาเนี่ยคุณสามารถซูมวิดีโอมันได้ค่อนข้างไกลมากแล้วทุกคนตกใจว่าเฮ้ยโทรศัพท์อะไรอะซูมได้ดีมากคือมันซูมได้ 20 ครับคุณผู้ชม มันซูมได้ไกลจริงๆ แล้วก็มันสามารถถ่ายสลับหน้าสลับหลังได้ real time เลยค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ประทับใจมันซูมวิดีโอได้เยอะที่สำคัญอ่ะภาพนิ่งมันซูมได้100ครับ ซึ่งภาพซูมอ่ะมันได้อยู่แล้วเวลาคุณไปเที่ยวเอาไปซูมคนเล่นเจ็ตสกีมันชัดครับ แล้วมันก็ใช้งานได้จริงๆ เอาไปลงโซเชียลเนี่ยคนก็ฮือฮานะ จุดหนึ่งที่อัปเดตมาเรารู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้คือเลนส์ ultra wide ครับ ultra wide ของตัวเนี้ยไม่รู้เขาทำอีท่าไหนครับเอาไปถ่ายมาสู้ Note 20 Ultra ไม่ได้เลยสักรูปเดียวครับ Note 20 Ultra เนี่ยถ่าย ultra wide ได้คมกริบเลย detail ดีมาก ต้นไม้เนี่ยเห็นไปยังกระรอกวิ่งในตอนกลางคืน โหมดกลางคืนก็สู้ไม่ได้ Note 20 Ultra ดีกว่า ทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวเนี่ย S21 Ultra เนี่ยซอฟต์แวร์ดีกว่าซะงั้นไป แต่ว่าเลนส์หลักเนี่ย108 ล้านพิกเซลของทั้งคู่เนี่ยฮะไอ S21 Ultra ทำได้ดีกว่านะ ผมไปถ่ายอีเกียมาถนนพวกเนี้ยจะเห็นชัดเลยว่าถนนเนี่ยเป็นถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีตคือจะเห็นพื้นผิวของถนนเลย ผมรู้สึกว่าไอ้ Note 20 Ultra เนี่ยมันอัปเดตมาค่อนข้างดีมาก ปกติเนี่ยเราซูมแข่งกันเนี่ย Note 20 Ultra สู้ S21 Ultra ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณดูแล้วกันว่าผมเนี่ยถ่ายแบบซูมไป ดันมาซูมกลางคืนสวยเฉย แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยก็ต้องยอม S21 Ultra ทุกวันเนี่ยผมบอกเลยถ้าเกิดเอาไปใช้ถ่าย vlog จริง ๆ หรือใช้ทำงานที่แบบตั้งกล้องหน้าจริงๆอ่ะ1กว้างด้วย 2 อาจได้ถึง 4K 60 frame rate 3 มี auto focus ไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำได้แล้ว แต่ว่าเรื่องอื่นอย่าง ultra wide เนี่ยคืออัปเดตยังไงให้ ultra wide แย่ลงนี่ผมงงมากเลยนะครับ ผมตกใจจริงๆ เอามือทาบอกอะ่ะแล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรรออัปเดตแล้วกันมันอาจจะดีขึ้นนะครับ หรือว่าอีตัวนี้มันอัพดีขึ้นก็ไม่รู้ว่าไอตัวนี้มันอยู่ในจุดที่ซอฟต์แวร์มันอัปเดตได้แบบดีมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งในการเลือกซื้อเนี่ยเราก็จะต้องมีพวกหัวแปรงพวกนี้ ซึ่ง Note 20 Ultra มันแถมมาหมดประมาณนี้แล้วก็ราคาถูกกว่า แล้วก็มีปากกาเสียบข้างในเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมเปลี่ยนมาใช้ S21 Ultra เป็นเครื่องหลักแทนการจับ iPhone ก็คือว่าในโหมดของการโทรศัพท์อะครับมันจะสามารถบันทึกเสียงสนทนาได้ ซึ่งผมจะใช้ในการ test หูฟังในการรีวิวไอ iPhone มันทำได้นะครับแต่แอปหลอกลวงเยอะมากแอปที่แบบต้องซื้อแล้วมันจะต้อง regis คือมันยุ่งยากแต่ว่าพวก Android เนี่ยมันมีการบันทึกเสียงสนทนามาให้เลยภายในตัว คือเราสามารถกดได้เลยนะครับ ซึ่งง่ายมากๆเนี่ยเดี๋ยวผมกดไปให้ดูนะ คุณเห็นตรงนี้ไหมฮะเนี่ยมันจะมีปุ่มบันทึกครับ กดเข้าไป มันก็จะบันทึกเสียงที่คุยกัน แล้วผมก็จะเอามาใช้ในการ production ได้ อย่างเช่นการ test ไมค์ของหูฟัง wireless แต่ละตัว หรือหูฟังอะไรแต่ละตัวเนี่ยว่าเสียงที่มันรับมามันชัดแค่ไหน ที่เราได้ยินมันจะยังไง คุณผู้ชมจะได้ยินด้วยว่าเอยเสียงไมค์ตัวเนี้ยมันชัดยังไง เนี่ยคือจุดที่ผมเปลี่ยนมาใช้แล้วคือมันจบภายในเครื่องเดียวนะครับ ความร้อนเนี่ยมีพอๆกับ Note 20 Ultra แต่ว่ามากกว่าประมาณ 1-2 องศา ใช้ข้างนอกเป็นไรไหมผมยังไม่เห็นมันเป็นอะไรเยอะนอกจากคุณจะเปิด 2 แอป อย่างเช่นเปิดดู YouTube ไปด้วยแล้วคุณกดลงมาแบบนี้แล้วคุณก็มาเล่นโซเชียลแบบนี้เห็นไหม YouTube มันก็จะอยู่ด้านล่างเงี้ยเล่นเล่นไปเนี่ยแล้วใช้ 5G ในขนาดอากาศที่ร้อนเนี่ยมันร้อนเร็วครับ แต่ถ้าเล่นทีละแอปเนี่ยผมยังไม่เจอนะ ผมใส่เคสนี่ก็ร้อนอยู่เหมือนกันถอดออกมาก็อุ่นๆนะครับ แล้วก็การนำไปถ่ายรูปเนี่ยตัดไหมโหนี่บอกยากมากครับ มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมความละเอียดที่ใช้ แล้วก็อะไรที่มันมีmovement เยอะหรือเปล่าถ้าเยอะมันก็ยิ่งจะโฟกัสถูกไหมแต่ว่าเท่าที่ผมใช้แบบไม่แกล้งมันนะเอาไปใช้ผมยังไม่เจอแบบกล้องมันตัดเลยนะสำหรับเครื่องผมนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะก็ได้ถ่ายแบบ 5 นาทีผมก็พักคือผมไม่ได้ยิงรัวๆไปเที่ยวทะเลผมก็ถ่ายแปะแปะแปะสองรูปแล้วก็มากดดูรูปสวยไหมอะไรเงี้ยแต่ร้อนไหมร้อนนะร้อนแน่นอน iPhone ก็ร้อนครับแล้วก็พอเวลามันร้อนปุ๊บจอมันก็จะ drop ลงมานะครับแต่ไอ้ Samsung อ่ะมันหยุดใช้กล้องไปเลย ซึ่งอันนี้ก็คือปัญหาที่อย่างหนึ่งที่ในกลุ่มพบกัน บางคนก็บอกว่าถ่ายนานๆก็ไม่เจอบางคนก็บอกเจอ ส่วนผมยังไม่เจอในเครื่องนี้นะครับ ไม่รู้โชคดีหรือเปล่าซื้อมาไม่เห็นเจออะไรเลย นี่คือการรีวิว Samsung Galaxy S21 Ultra 5G นะครับ ตอนนี้เวอร์ชันที่ผมอัพเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เขาออกมาแก้เรื่องความร้อนต่างๆนานาคือใช่มันแก้แต่มันไม่ได้แก้แอปทำงานพื้นหลัง พอมันไม่ได้แก้แอปทำงานพื้นหลังมันก็ทำงานอยู่ พอมันทำงานอยู่มันก็ร้อนนั่นแหละฮะแต่ว่าประทับใจไหมผมว่าประทับใจนะ ผมว่ามันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์คนดีกว่าบางคนแบบไม่ได้ใช้งานด้านที่แบบประทับใจอ่ะแบบเอาไปใช้ถ่ายรูปอะไรหนักๆเนี่ยก็ต้องเลือกเซ็นเซอร์ที่มันเล็กลงกว่านี้ครับมันจะได้ไม่ต้องโดนตัด เพราะว่าทุกรุ่นก็มีข้อดีข้อเสียกันหมดเนาะอันนี้มาเล่าในประสบการณ์ผมแล้วกันที่ใช้มันมาจุดหงุดหงิดก็มีนั่นแหละเลนส์ ultra wide อะไรที่บอกไปก่อนหน้านี้ แบตที่มันลดเร็วกว่าเดิมซึ่งงง อันเนี้ยงง ซื้อตอนนี้คุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ ผมได้มาเนี่ย 25,000เองครับ ได้ตัวท็อป ปกติเนี่ยมัน 40,000 กว่าบาทนะ ในความจุเท่านี้ผมได้ 25,000 26,000 เองใส่โค้ดมา ซึ่งราคาต่างจากไอ้เครื่องที่ผมซื้อมาตรงนี้มาเนี่ย 42,000ป่ะ 42,900 หรือยังไงเนี่ยแหละ คือต่างมากคือตอนเนี้ยเป็นจุดที่แบบซื้อแล้วคุ้มอ่ะซื้อแล้วคุ้มมากๆสำหรับ S21 Ultra 5G เดี๋ยวมันอัปเดตยังไง เราจะมาอัปเดตข้างล่างให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ไปแล้วครับหิวข้าวซะเหลือเกินสวัสดีครับ